เมืองเก่าที่ถูกบันทึกเป็นมรดกทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ยาวนานมากกว่า แปดร้อย ปี และนี่คือเมืองลี่เจียงค่ะ มาดูกันค่ะด้วย สาม เหตุผลทำไมองค์การยูเนสโกให้ลี่เจียงเป็นเมืองมรดกโลก ข้อที่หนึ่งค่ะ ลี่เจียงเป็นเมืองเก่าที่มีชนเผ่านาซีอาศัยอยู่ มีสถาปัตยกรรมจีนโบราณที่สวยงามมากๆ ข้อที่สองแปลกมากๆค่ะ ลี่เจียงมีแม่น้ำสามสายไหลขนานกัน ได้แก่แม่น้ำจินซาเจียงไหลไปเซี่ยงไฮ้ แม่น้ำโขงไหลไปเขมร และแม่น้ำหลูเจียงไหลไปพม่า แต่แม่น้ำสามสายไม่เคยไหลมาบรรจบกันเลย ส่วนข้อที่สามมีหมู่บ้านแห่งหนึ่งอยู่ข้างทะเลสาบหลูกู ซึ่งเป็นหมู่บ้านหญิงล้วนเด็กๆ ไม่มีพ่อไม่มีปู่ มีแต่แม่กับยายเท่านั้น ทุกคนว่าลี่เจียงน่าไปเที่ยวไหมคะ พี่อังมีไลฟ์สดทุกวันเที่ยงตรง จิ้มแฮชแท็กมารู้จักกันนะ